สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีแอปเกมหาเงินเข้า wallet มาใหม่นะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ โดยในส่วนของแอปนี้เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าหลังจากเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดติดตั้งไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะสั่งถอนเงิน หนึ่ง บาทเข้าบัญชี True Money Wallet ได้ทันทีเลยนะครับ แอปนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ถ้าใครนะครับที่ยังไม่รู้จักนะกับแอปนี้ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ แล้วก็วิธีการหาเงินต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนไว้ภายในคลิปนี้เลยนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมีซองอั่งเปา True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆจะเอามาแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ กติกาในการรับซองเนี่ยจะเป็นยังไงก็ให้รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของแอป Sugar Jelly Bear นะครับ เกมนี้เนาะ ก็ให้ดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้เราจะมากดเล่นกันนะครับ หลังจากที่กดเล่นเข้ามาในตัวเกมเนี่ย ให้เราทำการกดเล่นได้เลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเกมนะครับ อ่า เขาก็จะมีสอนเบื้องต้นอยู่นะ ว่าเล่นยังไงประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอเพื่อนๆดาวน์โหลดมาเสร็จเนี่ย มันจะแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดตรงนี้นะ นี่ที่เป็นรูปเพชรตรงนี้นะ ก็ให้ทำตามมันไปเลยนะครับ นี่ พอกดเข้ามาเนี่ย ทางตัวเกมนะครับ เขาจะให้เรากรอกหมายเลข True Money Wallet ของเรานะ ซึ่งอันนี้ผมก็ทำการกรอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็กดดูตรงบันทึกนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็สั่งถอนเงินไปหนึ่งบาทนะครับ ก็รออนุมัติอยู่เนาะ แต่คิดว่าน่าจะจ่ายจริงนะครับ แอปแนวนี้เนี่ยมันจ่ายจริงอยู่แล้วนะ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเกมกันก่อนนะครับ วิธีการเล่นเกมเนี่ยก็คือการเรียงสีนั่นเองนะครับ เพื่อนๆ นี่เห็นไหม มันก็จะมีพวกอ่าเจลลี่ที่เป็นสีๆอย่างเงี้ยให้เราเรียงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรียงให้มันเป็นสีเดียวกันติดกันสามสีขึ้นไปนะครับ นี่มันก็จะเหมือนกับคอมโบลงมาเรื่อยๆนะ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็เวลาเราเรียงสีเนี่ยมันก็จะได้รับพวกเงินพวกเพชรอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูเมนูการถอนเงินก่อนละกันเนาะ ก็คือไอ้รูปเพชรนั่นแหละนะครับ สำหรับการหาเงินจากแอปนี้เนี่ย เราจะหาได้จากตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ ก็คือเพชรเนาะ คือเราต้องเก็บสะสมเพชรนะครับ เพื่อมาแลกเป็นเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยู่หนึ่งเพชรนะ อ่า นี่ ตอนนี้นะครับ มันก็จะแปลงมูลค่ามาให้ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมเก็บเพชรจน มียอดถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนี่ยก็สามารถถอนตรงนี้ได้นะครับ โดยเงื่อนไขในการถอนเนี่ยผมก็จะต้องทำการล็อกอินก่อน หนึ่ง วันง่ายๆ ก็กดเช็คอินตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะถอนอันนี้นะครับ นี่ที่เป็น สามร้อย อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องล็อกอินให้ครบนะครับ ตามที่เขาบอกประมาณนี้เลยนะ นอกจากนี้ก็จะมีเป็นบัตรของขวัญกับสินค้าด้วยนะครับ แต่ไม่แนะนำนะ ถ้าใครอยากจะหาเงินจากแอปนี้ก็แนะนำเป็นหมวดแรกเนี่ยจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราลองกดดูไอ้ตรงรูปกระเป๋านะครับ ที่มันจะเป็นกระเป๋าหนังตรงนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆลองทำการกดเข้าไปดูนะครับ อ่ะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นเมนูเพชรเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามากดตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้ที่เป็นซองจดหมายนะครับ โอเคสำหรับหมวดหมู่ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ใครที่ถนัดด้านการเชิญเพื่อนเนี่ย ก็สามารถเอาลิงก์ไปเชิญได้นะครับ โดยหลังจากที่เพื่อนๆเขาทำการดูโฆษณาครบ ยี่สิบ โฆษณาเนี่ย เราก็จะได้รับเงิน หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ ตรงนี้สามารถมาทำกันได้นะ ถ้าใครที่แบบเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ ต่อไปมีเมนูด้านล่างนะ เมนูด้านล่างเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม เมนูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอโฆษณาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเมนูด้านล่างกันนะครับ ซึ่งเมนูด้านล่างเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม อันนะ จะมีนี่ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดอันซ้ายก่อนนะ สำหรับอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนการเก็บสะสมชิ้นส่วนนะครับ โดยไอชิ้นส่วนพวกนี้มันก็จะหาได้จากการเล่นผ่านด่านไปนะครับ เดี๋ยวมันจะมีโผล่ขึ้นมาเองเนาะ โดยนะครับ ถ้าเราเก็บสะสมชิ้นส่วนจนครบเนี่ย ก็จะได้รับพวกกล่องหีบพวกนี้นะ นี่จะมีรางวัลที่เป็น PayPal ด้วยนะครับ อ่ะ เราสามารถกด question mark นะครับ เพื่อที่จะอ่านรายละเอียดได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะ หมวดเนี้ย แค่เราเก็บสะสมชิ้นส่วนนะครับ อ่ะ ต่อมาจะเป็นกระถางต้นไม้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนการมารดน้ำต้นไม้นะ เพื่อหาเงินนะครับ สามารถกดได้ประมาณ สาม ครั้งนะครับ ถ้าอยากจะทำเพิ่มเนี่ยก็จะต้องดูโฆษณานะทุกคน โดยหลังจากที่เรารดน้ำต้นไม้เสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้เงินด้านซ้ายบนตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งเงินตรงเนี้ยถ้าเราเก็บสะสมครบ หกพัน บาท เราสามารถเอาไปแลกเงินเข้า PayPal ได้นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะแลกไม่ได้จริงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเงินเราใกล้ๆ หกพัน เนี่ยมันจะได้ช้านะ ผมไม่ ผมไม่แนะนำนะให้ทำหมวดนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้เพื่อหาเงินจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้เก็บเพชรมาแลกเงินดีกว่านะ นี่เพชรตรงนี้นะ โดยเพชรก็หาไม่ยากนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเนี่ยกล่องแบบเนี้ยโผล่ขึ้นมาให้เพื่อนๆกดรับนะครับ เนี่ยเห็นปะ มันก็จะเป็นโฆษณาโผล่ขึ้นมาประมาณนี้เลยนะ ก็ให้เรารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เพชรมานะครับ โอเค แล้วก็มันจะมีเป็นรูปหมูด้วยนะ ด้านล่างขวาเนี่ยจะเป็นกระปุกออมสินหมูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูนะ หลังจากกดเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้รับเงินนะครับ กับกล่องหีบนะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมากดรับกันได้นะครับ อ่ะ แล้วก็สำหรับถ้าของเพื่อนๆคนไหนนะที่เล่นๆไปแล้วมีวงล้อตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับ พยายามอย่าปิดทิ้งนะสำหรับวงล้อตรงนี้ให้เพื่อนๆกดหมุนไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราหมุนวงล้อแล้วเราสุ่มได้นี่เงินอันนี้นะครับนี่ เราจะสามารถสั่งถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าเกิดหมุนได้ก้อนเงินสีเขียวๆตรงนี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆหมุนได้เพชรเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ เพราะว่าเพชรเนี่ยมันก็ไปแลกเป็นเงินเข้า Wallet ได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆที่เจอวงล้ออันนี้ขึ้นมาเนี่ยแนะนำให้กดเล่นเลยนะครับ พยายามอย่ากดทิ้งนะสำหรับวงล้ออันนี้นะครับผม อ่ะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแอปเกมเกมนี้นะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากหาเงินเข้า wallet ฟรีนะครับ แค่ดาวน์โหลดก็สามารถถอนเงินได้ทันทีเนี่ยลองไปเล่นดูนะครับสำหรับแอปนี้ ถ้าเกิดว่าถอนได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกผมที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีซองอั่งเปาหนึ่งร้อยบาทนะครับ จะเอามาแจกให้กับเพื่อนๆกันนะครับ โดยสำหรับซองอันนี้เนี่ยผมก็ตั้งจำนวนคนที่ได้รับไว้อยู่ที่ ห้าสิบ คนนะครับ กติกาในการรับซองอันนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปนี้ผมขอ ห้าสิบ ไลค์พอนะครับ ถ้าเกิดครบ ห้าสิบ ไลค์เมื่อไหร่ก็มาคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำลิงก์ซองตรงนี้ไปวางไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ได้รับซองหรือว่าไม่ได้รับซองยังไงเนี่ย หรืออยากให้ผมปรับเปลี่ยนจำนวนเงิน หรือว่าจำนวนคนที่ได้รับซองอะไรยังไง ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ